สำหรับใครที่ต้องการเติม UC ใน PUBG Mobile กับ Gas Top Up นะครับ แอดไลน์ไปที่ @gastopup อย่าลืมเครื่องหมายแอด เติมถูก คุ้ม ปลอดภัย รวดเร็วแน่นอน ขอบคุณครับ
กราบสวัสดีค่ะ HUKEEHABA นะคะ วันนี้กลับมาอีกครั้งกับยกที่ 2 นะคะ กับชุดเกิร์ลกรุ๊ปนะคะ Idol PUBG Mobile และชุดนี้ก็ได้มาเมื่อวานใครยังไม่ได้ดูนะคะ กลับไปดูได้ที่ EP 73 ส่วนวิกผมนั้น HUKEE แลกมาเมื่อวานเช่นกันนะคะ เพื่อแบบว่าจะได้ใส่เป็นชุดเซตเดียวกัน อย่างที่เห็นกันนะคะกงล้อนี้เนี่ยเขาจะมี lucky card มาด้วย และการ์ดก็มีหลายแบบมาก เราสามารถไป random เพื่อรับการ์ดมาได้ เขาจะมีข้อมูลนะสำหรับการ์ดนะคะว่าแต่ละอย่างเนี่ยใช้ทำอะไรได้บ้างนะ ในการที่เราจะได้รับการ์ดนะคะ เราสามารถกดเร่งความเร็วได้โดยการเสียเหรียญ boost หรือว่าเหรียญเงินนะคะ เมื่อกดใช้เราก็จะได้รับการ์ดนั้นๆมานะ ในส่วนของหน้าการ์ดนะคะ เราสามารถกดแก้ไขได้ ลบได้ เลื่อนได้นะคะ โยกได้ว่าเราจะใช้อันไหนก่อนนะ และอย่าลืมบันทึกการแก้ไขด้วยนะคะ ในส่วนของพี่HUKEEนะคะ จะกดใช้การ์ดที่เพิ่มแต้มนะคะสำหรับกล่องการันตีของแรแดงนะ สังเกตได้ที่กล่องนะคะ ตรงแถบด้านล่างซ้ายอันล่างนะคะ ทับ 1,000 โดยปกติเนี่ยถ้าไม่ใช่การ์ดนะคะ ถ้าเราสุ่ม 1 ครั้งเราจะได้แต้มมา 1 แต้มนะ แต่ถ้าเราใช้การ์ดนะคะ ก็จะบวกตามการ์ดเลย อย่างบวก 50 เราก็จะได้บวก 50 แต้มนะคะ ในส่วนของการ์ดเนี่ยสุ่ม 10 ครั้งนะคะ มันจะได้ใช้การ์ด 1 รอบนะ ไปสุ่มกันเลย ทนความน่ารักไม่ไหวนะคะ แลกมาอีก1ชุดนะคะ ทั้งหัวแล้วก็ชุด เนื่องจากเป็นคลิปแก้นะคะ เลยขาดช่วงแล้วก็ไม่ต่อเนื่องกันนะ และได้ทำการสุ่มเพิ่มอีกนะคะ ของยก2จบไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะ UC ล่องหนนะคะ เหลือเพียงแค่ 2,000 UC วันนี้นะ ยกที่2เสียไปประมาณ 13,000 UC นะคะ ไม่ได้ชุดแดงแม้แต่ชุดเดียว โอ้โห มาสุ่มเกลือโชว์นี่หว่า สรุปทั้งหมดทั้งมวลนะคะ 2 วันยก1ยก2รวมกันเนี่ย มูลค่า 28,000 UC HUKEE ได้เพียงแค่หัวแดงมา1ไม่ใช่สิ ได้2 แต่มันได้ซ้ำ ได้ชุดแดง1 นอกนั้นก็เป็นเหรียญนะคะ เพื่อเอาไปแลกนะ ก็ยังดีได้เหรียญเอาไปแลกชุดอีกนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เกือใบเกือเงา